สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้อีสานเกษตรลูกทุ่งก็จะพามาชมแปลงถั่วพูของแอดมินเองเลยนะครับผม เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูเลยว่าถั่วพูพันธุ์โคตรดกนะครับ ของแอดมินเป็นยังไงนะครับ ของตัวผมเองเนี่ยแหละ นะครับ เป็นยังไงนะครับ แบบนี้เลยนะ ดูต้นแค่ไหน ต้นแค่นี้เองนะ <laughs> ยังขึ้นไม่สุดค้างเลยนะ ขอไป เห็นไหม นะดูต้นนี้นะครับเนี่ย ประมาณว่าเขาแรดมากๆเลยนะครับ ต้นเล็กๆก็มีลูกแล้วนะครับ นะต้นเล็กๆก็มีลูกขนาดนี้แล้ว ไม่ให้มีลูกมีดอกแล้วนะ ออกดอกเพียบเลย คือคุณสมบัติของเขาเนี่ยครับเขาจะออกดอกตั้งแต่โคนต้นเลยครับ เพื่อนๆนี่เห็นไหมเนี่ยโคนต้นเนี่ย ก็จะออกดอกตั้งแต่โคนต้นเลย เป็นทุกต้นนะครับ ไม่ได้ว่าเป็น ต้นเดียวนะครับ นี่เป็นทุกต้นนะครับ เห็นไหม เนี่ยดอกมัน เนี่ย นี่ครับดอก นะครับ เป็นทุกต้นนะครับเพื่อนๆ อย่างเงี้ยนะครับ ก็ปลูกผักแล้วมันก็จะมีความสุขตรงนี้นะเช้าเช้ามาก็จะมาถอนหญ้าเล่นนะครับ เนี่ยฮะต้นกระเปียกเดียวนะครับ มีดอกมาให้แล้ว เรียกว่าโคตรดกดกตั้งแต่เกิดนะครับ เกิดมาก็ดกเลยนะครับ ถ้าเป็น คนนะครับ ถ้าเป็นลูกสาวเรานี่ก็ นะเลี้ยงหลานไม่ไหวเลยนะครับ นี่นะครับ ดกแบบนี้ดกยังไงนะครับ ก็ดกแบบนี้แหละนะฮะ อันนี้ก็ นะอีกไม่นานเดี๋ยวเขาก็จะมีฝักแล้วนะครับนี่ออกดอกมาให้แล้ว นะออกดอกมาให้แล้ว เขาจะเป็นพุ่มนะครับ เพื่อนๆเถาจะไม่ใหญ่นะครับ คุณสมบัติพิเศษของพันธุ์โคตรดกนะครับ ก็จะไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องนะฮะ เถาจะเล็กนะไม่เหมือนเถาพันธุ์อื่นนะที่เป็นเถาตำลึงนะประมาณนั้นนะ เขาจะเถาใหญ่นะครับ เถาใหญ่เท่านิ้วโป้งเงี้ย แต่ของเราเนี่ยดูเลย เนี่ยมันจะเป็นเง่าเง่ามาอย่างนี้เลยนะครับ พิเศษนะครับ พันธุ์ไต้หวันนะครับ ไต้หวันผสมไทยนะครับ เราทำมาหลายปีนะฮะ ก็ไม่ได้ เผยแพร่หรือออกขายที่ไหนนะครับ ก็มีช่วงหลังๆนี่แหละฮะที่เราออก จำหน่ายให้เพื่อนๆนะ เราทำแล้วเรามีรายได้เรา ประสบความสำเร็จ เราก็แบ่งปันให้เพื่อนๆนะครับ ถ้าเราไม่แบ่งปันนะเพื่อนๆก็จะ ปลูกอย่างอื่นนะปลูกพายพันธุ์อื่นเหมือนเดิมนะครับ แต่ของเรานี่เป็นพันธุ์พิเศษมากนะครับ ดูเถาเล็กๆนะฮะ ใหญ่กว่าไม้จิ้มฟันหน่อยเดียวนะครับ เถาเขานะครับ นี่ฮะมีดอกมี อะไรเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ สายพันธุ์ของเราก็จะทนโรคนะครับส่วนมากก็จะไม่เกิดโรคพวกราน้ำค้างราสนิมอะไรจะไม่มีนะครับ และที่สำคัญถั่วพูของเราไม่เป็นโรคอดด้วยนะครับ ใครปลูกนี่ไม่มีโรคอดนะครับมีแต่รวยนะครับ หลายคนรวยไปแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปของเพชรบูรณ์นะครับคนนั้นนะ ชื่อกุ้งนะครับ ตอนนี้มีเงินซื้อที่นะครับซื้อที่ซื้อทาง แล้วก็ดาวน์รถมาอีกคันหนึ่งนะครับว่าเอาไว้วิ่งขายถั่วพูนะครับ ดาวน์รถกระบะอีซูซุนะครับ ดาวมา300,000เลยนะครับโอ้โหดูดิคนเราถ้ามีเงิน300,000ดาวน์รถแสดงว่ามีมากกว่า300,000ถูกไหม ซื้อทุงซื้อที่อีก นะ ก็ปลูกไม่เยอะครับปลูก ประมาณของผมก็ไร่กว่านะครับ ผมไร่กว่านะตอนนี้ก็ นี่อันนี้แปลงแรกนะแปลงคือ6แถวแรกนะ6แถวแรก นะครับ เราก็จะยังไม่เก็บนะครับฝักเนี่ยก็คือจะถ้ามันขึ้นมาเราจะเด็ดทิ้งก่อน นะฮะให้ต้นมันโตก่อน โตกว่านี้อีกหน่อยนึงอะไม่ใช่ว่าจะให้มันโตเยอะโตกว่านี้อีกสักหน่อยนึง นะ ตอนนี้มันก็เตี้ยเกินนะครับนี่ อะไรมันจะดกขนาดนี้นี่เพื่อนๆเห็นไหม โอเคนะครับเพื่อนๆก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ชมเรื่อยๆ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ